ได้ขนมมาแล้วค่ะ เป็น mille-feuille aux fraises นะคะ กับตัว คาเฟ่ลาเต้ค่ะ ในยามบ่าย ชมวิวไปจิบกาแฟไปค่ะ mille-feuille เนี่ยนะคะเป็นขนมฝรั่งเศส อีกชนิดหนึ่งที่ดิฉันชอบทานมากเลยค่ะ ร้านนี้เขาก็ตกแต่งเป็นบรรยากาศแบบฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีอาหารฝรั่งเศส อาหารยุโรป ให้บริการด้วยนะคะ สำหรับคนที่มาเที่ยวโยโกฮาม่าแล้วก็อยากจะมานั่งชิลๆชมวิวทิวทัศน์ของอ่าวโยโกฮาม่านะคะ ก็มากันได้นะคะ ที่นี่เขาเรียกกันว่าศูนย์การค้าโกเลตมาเครนะคะ อยู่ด้านหน้าของสถานีรถไฟ Sakuragicho เลยค่ะ มีเรือ